ครับผมสวัสดีครับ ESAN BANPA STORY ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งหอยนะครับ ที่ไปงมมานะครับ งมหอยมาจากห้วยแถวหน้าบ้านนะครับ ซึ่งก็ได้พอสมควรอยู่นะครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับมื้อนี้นะครับ เป็นงมรอบล่าสุดนะครับผม หอยตอนนี้นะครับผ่านการล้าง ให้สะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม คือพร้อมที่จะเอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้นะครับ เอาไปแกงเอาไปอ่อม เอาไปเฮ็ด เอาไปทำอาหารได้หลากหลายเมนูนะครับ โดยเฉพาะบางคนว่าเอาไปแกงอ่อมหอยขมนี่แซ่บคักนะครับ ผมใส่ข้าวเบือนำครับแต่ว่าหลายผู้หลายคนอาจจะบอกว่าเอาไปต้มกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บนะครับ โดยเฉพาะผมนี่นะครับ มักเอาแบบง่ายๆนะครับ คือเอาไปต้ม กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บแล้วนะครับ ผม หอยมื้อนี้นะครับมีกระหมากกระแยมงามนะครับ ซึ่งผ่านขั้นตอนการล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ สะอาดเต็มที่แล้วนะครับ ผม หมากใหญ่หมากงามนะครับ เบิ่งนะครับผม นี่นะครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินนะครับ ก็ใช้เวลาไปหาบ่โดนนะครับ แต่ว่าที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับมีแต่หอยขมล้วนๆนะครับ หรือว่าภาษาบ้านผมเอิ้นว่าหอยจูบล้วนๆนะครับ แต่ถามว่าบ่ได้หอยแนวอื่นบ่นะครับ ได้อยู่นะครับ ผมแต่ว่าผมก็ แยกออกนะครับ ไปไว้ต่างหากนะครับ หอยที่ได้ก็บ่ว่าจะเป็นหอยเชอรี่นะครับ ก็ได้ หอยปังก็มี หอยจิบกี้ก็มีครับผม หรือว่าจะเป็นหอยกาบ นะครับ โดยเฉพาะหอยกาบนี่หลายนะครับ ถ้าหากว่าจะไปเอานะครับ เป็นสอบก็ได้นะครับ แต่ว่า ก็บ่ค่อยได้ไป สนใจนะครับบ่ค่อยได้ไปเอาหอยกาบปานใดนะครับก็โดนๆเทื่อนึงเอามากิน นะครับ แล้วก็มีหลายคนบอกว่ากินอะไรก็เมา ผมก็ย้านเป็นคือเพิ่นว่าก็เลยบ่ค่อยนั่นนะครับ ก็หลักๆก็คือ หอยจูบนะครับก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ ผม เป็นห้วยแถวหน้าบ้านนะครับย่าง ออกจากหน้าบ้านไปเปิดประตูหน้าบ้านไปนะครับ ประมาณจัก100กว่าเมตรนะครับก็ถึงห้วยก็พออยู่หากินก็พอได้อยู่หาอยู่หากินนะครับ ผม ก็เป็นห้วยที่ พี่น้องในชุมชนนะครับ มาหาอยู่หากินนะครับว่าจะเป็นหาหอยหาปลา หาซิดเบ็ดนะครับ หาว่านแหได้นะครับ แต่ว่าผมก็ มักหาแต่หอยนี่แหละครับ ผม ก็พอได้หากินนะครับ หมากงามๆนะครับผม ซึ่งปกติแล้วนะครับในช่วงนี้ นะครับ ผมสอบถามผู้ที่เพิ่นหาอยู่ประจำคือ ผู้ที่เพิ่นเคยหางมหอยขาย หรือว่าหาอยู่หากินเป็นประจำนะครับ เพิ่นจะบอกว่าช่วงนี้ปกติแล้วก็ยัง บ่ทันงมนะครับ เพราะว่า น้ำมันค่อนข้างที่จะหลายนะครับ ก็น้ำมันยังหลายอยู่ก็งมยากนะครับหอยก็อยู่เลิกนะครับ ลงไปตาฟังห้วยก็เพียงแอวแล้วนะครับ วันนี้หมองหอยอยู่แถวตาฟังห้วยก็บ่ค่อยมีนะครับถึงมีก็มีหมากน้อยๆนะครับก็ซ้ำนิ้วก้อยนิ้วซี่ก็บ่เป็นก็กินนะครับหมากน้อยอยู่ คันอยากได้หมากใหญ่ๆจังซี่นะครับก็ต้องลงไปน้ำเลิกๆนะครับเพียงข้อ ต้องมูดเอานะครับในแต่ละ4หน่วย5หน่วยก็ถือว่า พอได้อยู่ได้กินนะครับ แต่ก็ยังว่าช่วงนี้มันน้ำหลายอยู่ ผู้เพิ่นงมประจำมันก็บอกว่า ก็ รออีกจักหน่อยนะครับมันก็จะหาได้ ง่ายขึ้นแล้วก็หาได้หลายกว่านี้นะครับผม เพราะว่าถ้าน้ำมันน้อย นะครับ มุดก็มุดง่าย เอาก็เอาง่ายนะครับ แต่ว่าช่วงนี้น้ำมันหลายอยู่นะครับผม คือก็มีพี่น้องส่วนหนึ่งนะครับเป็นพี่น้องเกษตรกรเพิ่นปลูกข้าวโพด ปลูก ผักปลูกสิ่งต่างๆนะครับปลูกพืชต่างๆเพิ่นก็สูบน้ำใส่นะครับ สูบน้ำใส่แล้วก็จะทำให้น้ำมันลดปริมาณลงน้ำแห้งลงนะครับเมื่อน้ำแห้งลงเราก็สามารถที่จะ ลงไปงมหอยได้ง่ายขึ้นนะครับน้ำบ่ไหลมันก็หาง่าย นะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็คันที่เว้าตามจริงนะครับพอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับถึงแม้ว่าน้ำจะไหล แต่ก็ค่อยๆงมไปนะครับแล้วก็ไปห้วยไปหนองก็ไปกับหมู่กับพวกนะครับ ไปผู้เดียวก็อันตรายอยู่นะครับเพราะว่าน้ำมันเลิก บางคน งมไปงมไปนะครับน้ำมันเย็นเป็นตะคริวนะครับจมน้ำเสียชีวิตก็มี นะครับอันตรายคือกันนะครับแต่ว่าแถวบ้านผมยังบ่มีนะครับ ตามที่เบิ่งข่าวหลายๆหม่องหลายๆบ้านนะครับ ไปงมหอยนี่นะครับ เป็นโรคลมชัก หรือว่าเป็นตะคริวนะครับจมน้ำตาย จมน้ำเสียชีวิตกันหลายคนนะครับผม แต่ว่าแถวบ้านก็ยังบ่มี ผมไปผมก็ระมัดระวังอยู่นะครับ รู้สึกว่าตัวเองจะเริ่ม บ่ไหวก็ต้องเฝ้าขึ้นนะครับผมขึ้นจากห้วยจากน้ำมานะครับเพราะว่า คันเป็นมาแล้วอันตรายนะครับ หอยมื้อนี้ไปหามานะครับพร้อมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วนะครับก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับหมากใหญ่หมากงามนะครับสำหรับผมเราคงจะ หนีบ่พ้นนะครับ ต้มกินก็ตำบักหุ่งแซ่บๆนะครับผมแต่ว่าหลายคนอาจจะบอกว่าเอาไปอ้อมก็ได้ เอาไปแกงก็แซ่บได้ดอกว่าซั่นนะครับเอาแล้วแต่มักแล้วแต่มักเนาะนะครับผมเพราะว่าแต่ละคนก็มักบ่คือกัน คนก็มักแกงมักอ้อมบางคนก็มักต้มกินกับตำบักหุ่งโดยเฉพาะผมนี่แหละต้มกินกับตำบักหุ่งนี่แซ่บคักนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ พบกันเพียงเท่านี้นะครับพบกันในคลิปหน้าครับเดี๋ยวก็มาลุ้นนำกันไปเรื่อยๆนะครับว่า คลิปต่อไป ผมจะพาพี่น้องไปหาหยังไปเฮ็ดอีหยังนะครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกพื้นที่นะครับที่เกียรติมา รับชมรายการ จากช่องน้อยๆช่องนี้นะครับช่อง ESAN BANPA STORY นะครับฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันและกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากในเด้อนะครับช่องน้อยๆนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งทุกการติดตามรับชมรายการนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำบายดีกับผู้สุขคน บ่เจ็บบ่จนเงินทองเตรียมถุงเตรียมท่าไปแล้วสวัสดีครับ